อารีรัตน์ สะอาด ชาวบ้านดอนแก้ว อำเภอปง เตรียมรับมือกับภัยแล้ง โดยการร่วมสร้างฝายชะลอน้ำกับชุมชน
ก็ ทางโรงเรียนเนาะได้ไป ผู้ใหญ่บ้านขอความช่วยเหลือ ก็ได้พาเด็กม หก จิตอาสาเนี่ยค่ะไปช่วยนะคะชุมชนในการทำฝายกั้นน้ำ นะคะเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ แล้วก็จะมีการกระจายน้ำให้กับหมู่บ้านที่ที่ขาดแคลน ได้แบ่งน้ำกันใช้
ซึ่งขณะนี้พะเยาประกาศพื้นที่ภัยแล้งแล้ว หก อำเภอ ระดับน้ำในคลองลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม่น้ำลาว อำเภอเชียงคำ แม้ปีนี้จะประสบภัยแล้งน้อยกว่าในตัวเมืองพะเยา แต่วราภรณ์ อินคำ แม่ค้าตำบลหย่วน ก็เตรียมรับมือกับภัยแล้งเช่นเดียวกัน
คือการใช้น้ำเนี่ยคือก็ต้องประหยัดนะเจ้า ถ้าเปิดก็ต้องเปิดเบาๆนะเจ้าเปิดบ่คือมันเปิดแฮง ค่อยๆเปิดแต่น้ำที่เหลือใจก็ไปรด เก้าไม้ต้นกล้วย ดอกไม้ที่หลัง ที่ข้างร้านนะเจ้า
ทางจังหวัดพะเยาได้แจ้งเตือนประชาชนว่าจะเหลือน้ำใช้อีก แปดสิบหก วัน อย่างไรแล้วประชาชนก็ควรช่วยกันประหยัดน้ำและใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ porngkarn saksung รายงาน